ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าร้าน Sorry Cup แล้วนะคะเห็นป้ายร้านไหม เดี๋ยวเราจะสั่งเข้าไปสั่งกาแฟกันตามเข้ามาเร็วค่ะ ดูเมนูเมนูเพียบเลยเห็นไหม เอา ขอเป็นเอสเปรสโซ่ double shot ค่ะถ้าเป็นเย็นเอสเปรสโซ่ที่ไม่ใส่นม ใส่ปะ โอเคงั้นเป็นเอสเปรสโซ่ double shot ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศร้านกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลย
อะไรแก
เห็นไหมข้างในเป็นบรรยากาศร้านข้างบนมีสวยข้างบนมีจุดชมวิวด้วยมีคนกระซิบมา ตามมาดูค่ะนั่นเป็นคน เห็นไหมเห็นไหมมีทางขึ้นด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูนะ เหมาะกับการที่จะมาแบบว่าช่วงเย็นๆมาก นี่ เอาน้องมาถ่ายมุมไหนดีเนี่ยน้องมาถ่ายมุมนี้ ป้าขา มานั่งลงสิคะ สมมติว่าถ่ายภาพนิ่งอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะจบคลิปนี้ไปด้วยการหลับนั่งหลับของน้องบานะคะน้องบานั่งลงค่ะ น้องบานั่งลงเฉยๆนะคะ อยู่เฉยๆนะคะเออนอนค่ะนอนนอนเลยลูกนอนเลย